สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่ห้าสิบแปด ตอนนางละเวงวันลาช่วยนางสุวรรณมาลี และท้าวทศวงศ์ คลิปที่สี่ ให้ทุกคนได้ฟัง และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยรับฟังได้เลยนะครับ ฝ่ายข้าง นางละเวงวันลาราช ขั้นนอนนาดนึกเข็นไม่เป็นผล แกล้งแอบแฝงแต่งให้พวกไพร่พล ไล่ฆ่าคนข่มเหงไม่เกรงใจ ข้างพวกพ่อ ก็ทำระยำยับ ทั้งแม่นับถือแม่พูดแก้ไข ต่างตัดถามสามนางคิดอย่างไร ลูกกลับไปเป็นศัตรูมาดูแคลน ทั้งสามนางต่างว่าหนักหนานัก เหมือนเลี้ยงรักลูกเสือ ไล่เหลือแสน จะซุบช่วยซุบอุปถัมภ์ กับทำแค้น เหมือนเหยียบแผ่นดินผิด จนจิตใจ นางวันลาว่าเพราะพระสังฆราช สอนให้ขาดญาติวงศ์จึงหลงไหล น่าแค้นเหลือเสื้อพระ จำจะไป ตัวว่าให้ขาดกันเสียวันนี้ จึงแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วเยี่ยงย่าง พร้อมสามนางกับเหล่านางสาวสี ทั้งสี่องค์ทรงวอจรลี ถึงกุดีขึ้นบันได เข้าในประตู พอพลันแปรแลเห็นพระสังฆราช นั่งบนอาจอิงหมอน มือหย่อนหู ไม่ก้มเกล้าเข้าไปนั่งตั้งประทู่ ท่านครัวครูสอนสั่งเจ้ามังคลา เหมือนลูกเสือเหลือเอกรอยเรียกแม่ ขาดพ่อแม่เผ่าพงพวกวงศา คิด ว่าช่วยแม่บำรุงกรุงลังกา มีลูกมากลับเป็นไปเช่นนี้ ช่วยยุยงส่งเสริมให้เหิมฮึก จนเกิดศึกลบพุ่งถึงกรุงศรี พระสั่งสอนบอนบอกบอกบาลี จนเกิดดีดีแตก แหลกและยำ เสียแรงเสื้อ ถือว่า เหมือนตาปู่ จะค้ำสู่ ช่วยซุบอุปถัมภ์ มาหลงเสื้อเสือเท่า ตัวเจ้ากรรม สร้างแนะนำทำให้ขาดญาติกา บาทหลวงฟังนั่งตะลึงแล้วจึงถาม มันเกิดความอย่างไร มึง อึ้งนักหนา ว่าปากบอลสอนสั่งมังคลา กูพูดจาว่ากะไรบอกให้รู้ ไม่แต่ถามย้ำหยาบบาปนะวะ กูเป็นพระจะทะเลาะไม่เพาะหู ถึงลูกเต้าเอามาไว้ ที่ในกู สอนให้รู้สารพัด กับขัดใจ นางวาลาว่าเพชรก้อนเกล็ดแก้ว เขาขอให้ไปเสียแล้วเป็นไหนไหน ใครบอนบอกออกให้รู้ หรือครูครูไร สอนให้ไปเสียงเขา เผาพาลา เที่ยวลบพุ่งกรุงผลึกลมมาจัก ให้เสียศักดิ์สุริวงศ์เผ่าพงษา จับสองเท้าสาวสันกัลยา กับสร้อยสุดา สุวรรณจันสุดาสุมาลี มาขังไว้ในด่านดวงตาลตึก จนเกิดศึกลบพุ่งถึงกรุงศรี เสียเมืองใหม่ไพ่นายวายชีวี ตัวต้องหนีเข้าไปอยู่หมู่ดงตาล ขั้นลู่ความตามไปจะไกลเกลี่ย ก็หลบเสีย ให้แม่พบแต่ทหาร ไม่รับแม่แต่ล้วน อ้ายน้ำใจผ่าน พระอาจารย์ฝึกหัด จึงตัดรอน จนลบลาฆ่าฟันกันออกวุ่น เพราะเจ้าคุณหรือมิใช่หรือใครสอน อยู่กูดีมีสุขไม่ทุกข์ร้อน เหมือนเสือนอนกินควายสบายคัน บาทหลวงว่ามาพาโลอีโกหก สัตว์นรกเนรคุณทำหุนหัน ไม่ไต่ถามความหลังสิ้นทั้งนั้น กูบอกมันตามจริงผิดสิ่งใด บวชเป็นพระจะให้ว่ามุสาวาท จะมีขาดศีลหรือ ถือไฉน จะตัดรอนสอนสั่งเมื่อครั้งไร มันแกล้งใส่โทษว่าสารพัด อันลูกเต้าเหล่ากอพ่อกับแม่ ก็สุดแท้แต่น้ำใจวิสัยสัตว์ เหมือนอย่างผัวตัวบ้างกูง่างงัด มึงจะตัดหรือวะ อีละเวง ไอ้มังคลาบ้าลำโพงก็เหมือนแม่ มันเอาแต่ความอารมณ์ ทำข่มเหง ลูกในท้องของตัวไม่กลัวเกรง มันขึ้นเกรงกลัวโกรธกูเป็นครูบา โทษเอาผัวตัวมึงจึงจะถูก ที่ทำลูกล่างวงเผ่าพงษา มาลบหลู่กูแก่ชะแลชะลา มึงฟันข้าเสียเถิดวะ เป็นผ้าบอน เมื่อผัวอยู่กูก็ผิดกูคิดสู้ ถึงลูกเต้าเล่าก็กูเป็นครูสอน ต้องอับอายหลายที นี่ที่นอน ให้มึงถอนเถือเนื้อใส่เกลือกิน ใครหายใจ ไม่ออก ก็บอกว่า ผิดก็มาอยู่กับกูไม่รู้สิ้น กูอาศัย ในแดนรักแผ่นดิน มึงกับนินทาว่าสารพัน นางวันลาว่าเป็นครู รู้ว่าผิด ไม่ห้ามศิษย์สั่งสอนช่วยผ่อนผัน จนเกิดศึกคลึกคลื่นทุกคืนวัน ไม่ช่วยห้ามปรามมันคิดฉันใด บาทหลวงว่าวิสัยในมนุษย์ ฟันจะหลุดแล้วก็ห้ามปรามไม่ไหว ห้ามเกษาว่าอย่างอกยังนอกใจ มันขืนงอก ออกจนได้ มันไม่ฟัง กูทำดีมีแต่ผิดไม่คิดหยาบ มึงมาหยาบหยามว่าเหมือนบ้านหลัง สามีพัก จากตายเสียหลายครั้ง เหลือกำลังสร้างใครไม่ใช่การ นางละเวงเกงบาปไม่หยาบหยาม คิดถึงความซื่อตรงก็สงสาร ทุลีลา พาหญิง พวก ข้าโครงคลาน ไปปราสาทราชฐานลำคาญใจ ฝ่ายฝรั่งมังคลามหาราช ได้แบบบาทหลวงแก้งแถลงไข ลู่ตำรับทับศึกต้องตรึกไต และเผือกไพ่ลบพล ลูกคบคัน ให้ตั้งค่ายใหญ่น้อยร้อยแปดค่าย เป็นหลันลาย เรียบไปในไพศาล แบ่งคนไว้ไพ่นายค่ายละพัน ธงสำคัญสัญญาลบลาวี มีปืนลากขากล้อมไม่พร้อมหมด ซื้อค่ายทศเทวาเป็นราศี ร้อยแปดค่ายหมายได้แม่ไพลี มาโจมตีไม่ได้รอดตลอดไป ริมธานีมีลำแม่น้ำกว้าง เหมือนลำรางลงเชี่ยวเป็นเกลียวไหล จัดเรือน้อย ร้อยลำประจำไว้ จะได้ไส้สวยสำหรับจับไพลี บัดนี้ก็จะขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ และพบกันอีกในคลิปต่อๆไปโชคดี สวัสดีครับ